สวัสดีครับนานา ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ผมปอโป่งบางปลามหาชัยนะครับ ก็คือผู้ทำเพจหลิวซิ่งชิงหลิวนั่นแหละครับ ก็คือทำเองตัดเองถ่ายเอง มั่วๆกันไปนะครับ ก็มันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะเนาะ วันนี้คือว่าผมพอจะนึกคอนเทนต์ดีๆออก ผมจะไปตกปลากันครับทุกคน วันนี้หลิวจ๋าเลยครับหลิวเลย วันนี้หลิวล้วนๆเลย อืม คอนเทนต์วันนี้คือ คือค่าคันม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 ันร้อยเดียวนะ ตกปลาค่าคันร้อยเดียว ผมก็เลยตั้งคอนเทนต์ว่า ร้อยเดียวก็เสียวได้นะครับ วันนี้ผมจะไปตกปลาที่บ่อตกปลาเจ๊มาลีนะ พันธุวงศ์ซอยสี่อยู่จังหวัดอยู่สมุทรสาครนี่แหละ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้จะได้เสียวไหมร้อยเดียวจะเสียวจริงหรือเปล่า ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ หน้าตาทางเข้าบ่อก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่เป็นทางเข้ามาจาก เส้นพันธุวงศ์นะ ก็จะมาเข้ามาในซอยนี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะ ก็จนเกือบสุดนะฮะเกือบสุดนะจอดรถอยู่นะ เกือบสุด แล้วก็นี่ป้ายชื่อบ่ออยู่นี่ครับ เป็นกิจการแบบครอบครัวนะครับ ก็คืออาจจะไม่ ไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่ แต่ว่า เรามาถึงแล้วนะบ่อตกปลาเจ๊มารี ฝากหน้าที่ด้วยนะครับ ป้ายขาดนะครับ หน้าที่ครับ ขอป้ายใหม่ครับ ใหญ่กว่านี้ <laughs> หยอกครับหยอกหยอกหยอก รับชมต่อนะ น้ำก็จะประมาณนี้ บ่อเป็นรูปตัว แอล นะ ตัวนี้เป็นบ่อบุฟเฟ่ค่าคันหนึ่งร้อยบาท ค่าคันหนึ่งร้อยบาท ออกได้ทุกปลานะครับ ร้อยเดียวก็เสียวได้ คอนเทนต์ของผมเลยนะครับ นี่เลยนู่น เพื่อนผมนั่งอยู่ไกลนู่นนะนู่นนะ ลงสีเขียวนู่นนะรอรอ ห่อตัวเป็นโจรเลยครับนู่นนั่งอยู่ไกลนู่นครับ วันนี้ผมพลาดอย่างหนึ่งครับ ผมลืมผมรีบจัด ผมลืมเอาขาตั้งกล้องมา ลืมทุกอย่างยกเว้นโทรศัพท์มือถือ ก็ ก็คงจะไปถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตให้นานารับชมรับชมรับชมกันนะครับ รับชมนะครับ อุ้ยเราออกอย่างเดียวเลย แค่นี้ก่อนนะ ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะ ผมลงอุปกรณ์เสร็จแล้วล่ะ เพิ่งลงเสร็จตะกี้ เวลาประมาณนี้ตรงนั้นมีคันหนึ่งตรงนั้นมีคันหนึ่งนะ แล้วก็ ก็จะมี มี ฝั่งด้านขวามือก็จะมีอีกสามท่านนะ ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะ มีต้นกล้วยด้วย แต่ข้างหลังจะมีโรงงานอยู่อาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ปัญหา ผมได้ลงอุปกรณ์แล้ว วันนี้ใช้เทคนิคเป็นตกลังนะครับ ตกลังระยะ สองจุดเจ็ด ดูซิว่าจะมีปลาเข้าไหม เรามารอดูติดตามชมครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นเหยื่อง่ายๆครับเหยื่อ หัวอาหารนะครับ เก้าเก้าสามสาม แล้วก็บวก ของเล่นแปลกใหม่อีกนิดหน่อย เดี๋ยวถ้าได้ผลดียังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันคืออะไร ตอนนี้เป็นวิวอยู่ที่ด้านในของบ่อนะครับ บ่อข้างหน้าที่เราเห็นนี่เป็น เป็นบ่อบุฟเฟ่นะ บ่อบุฟเฟ่ร้อยเดียวก็เสียวได้นะครับ มีน้ำประมาณหกเจ็ดท่านมาตกปลา ตรงนี้ก็จะเป็นน้าเต่าครับน้าเต่าในตำนานเจ้าของเหยื่อ เหยื่อต้องหมั่งนะครับเป็นเหยื่อที่ดีมากผมใช้แล้วก็ผมยังติดใจเลยนะครับ แต่ยังเหลืออยู่เลยผมสั่งมาเยอะแล้วก็ ไม่ค่อยได้ออกหมายด้วยแหละ ก็เลยมันก็ยังเหลือ
ขายแปดปอนด์
ตัวไหนครับนะ
เนี่ยแปดปอนด์
อ๋อแปดปอนด์
ใช่
ระหว่างที่รอนาทีครับเราก็มาสัมภาษณ์น้าเต่า เจ้าของเหยื่อเดี๋ยวต้องหมั่งแล้วก็ทุ่นของอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวต้องมั่ง
ทุ่นเดี๋ยวต้องหมั่งด้วยอ๋อสำหรับสายกี่ปอนด์ครับเนี่ย
อันนี้แปดปอนด์กับหกปอนด์
อ๋อแปดปอนด์กับหกปอนด์
ครับ
อันนี้พร้อมจำหน่ายยังครับเนี่ยหรือว่า
พร้อมจำหน่ายจำหน่ายมาแล้วครับ
อืมเป็นเป็นขายยังไงครับน้าเต่า
ดอกละแปดสิบบาท
ดอกละแปดสิบบาทเท่านั้นนะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาหาน้าเต่าได้เลยนะครับหรือมาทักมาทางผมก็ได้เดี๋ยวผมเป็นธุระให้
เนี่ย ก็มี สิบ สิบปอนด์แปดปอนด์ครับหกปอนด์
หกปอนด์แปดปอนด์สิบปอนด์
ใช่ครับ
อ๋อแจ๋วเลยดอกละเท่าไหร่ครับน้าเต่าบอก
ดอกละแปดสิบเท่ากันหมด
อ่าโอเคโอเคดอกละแปดสิบเท่ากัน เออสวยนะเนี่ยบอกเลยว่าสวยมาก
เนี่ย
ขยี้ใจมากสีเขียวด้วยอืม
สำหรับสายหลังนะสายหลังสายสปิว สายสปิวก็คือจะเป็นแนวนี้ อันนี้ก็คือสายสปิว เนี่ยสายสปิว
สปิวโอ้
ครับอันนี้ของสปิว
สีเหลืองด้วย
ครับสองสีก็มีสีเหลืองกับสีเขียวนี่เมื่อวานไปทริปก็หมดไปทั้งหมดสามสิบห้าดอก
ขายไปใช่ไหมครับหรือว่าไง
ใช่เมื่อวานขายไปสามสิบห้าดอกเมื่อวาน
อ๋อ
สาย
อืมอืม
สายสปิว
ราคาก็เท่ากันใช่ไหมฮะ
เท่ากันหมด
เออราคามาตรฐานนะครับ
ก็มีจะแพงหน่อยก็ร้อยยี่สิบก็ กับเม่น
เอางานสวยๆ
ร้อยยี่สิบบาท
สวยจริงๆนะ แล้วก็ใช้ดีด้วยที่สำคัญคือว่าใช้ดีมาก
ครับเนี่ยก็มาทดลอง
ครับ
อาการ
เราจะมาแอบถ่ายน้าเต่าตกปลากันนะครับ ผมบอกเลยว่าน้าเต่านี่ใครใครก็ต้องรู้จักอะถ้าเป็นสายหลิวสมุทรสาครนี่น้าเต่านี่คือเขาขึ้นแท่นนะ
ไปเอามา
เขาขึ้นแท่นระดับต้นๆของสมุทรสาครเลยนะ
ฮะ
ปรุงเหยื่อก็อร่อยทำทุ่นก็เก่งแถมหล่ออีก
ว้าวสวยจัง
ตอนนี้นา
นะครับ
นาทีมาแล้วนะครับ นาทีครับขออนุญาตสัมภาษณ์นาทีนิดนึงว่าบ่อนี่เป็นยังไงแล้วก็บอกบอกท่านผู้ชมนิดนึง
สวัสดีนานาทุกท่านนะครับนะ นะนี้ก็คือ อย่างแรกนะครับก็คือผมนะครับนาทีหลิวมอนเตอร์นะครับนะเป็นเจ้าของเป็นดูแลนะครับณบ่อตกปลาเจมรีพันธวงศ์ซอยสี่นะครับ นะ ก็ ในรูปแบบบ่อนะครับ ที่ผมทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นบุฟเฟ่นะครับ ค่าคันหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นะ ก็
นี่นะครับบุฟเฟ่ต์นะครับ
เอาไว้เพื่อให้นานานะครับ ที่ อาจจะไปเจอทริป ค่าคันแพงๆนะฮะค่าแรงๆนะครับ ได้มาพักผ่อนกันนะครับ หรือว่าไม่รู้จะไปไหนนะฮะอยากเข้ามานั่งเล่นครับ เพราะว่า ยุคนี้นะฮะบอกเลยว่า ถ้าได้เข้ามา ตกสายบุฟเฟ่แล้วนะครับ เราจะไม่เข้าช่างออกนะฮะนะครับ นะนานะนะครับ ก็คือทำไว้เพื่อให้นานะนะครับ มาได้พักผ่อนกันนะครับ นะทั้งพักผ่อนทั้งเรื่องตกปลานะครับ ค่าคันนะครับ ก็แสนจะสุขสบายนะครับ ก็คือค่าคันอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ เป็นบุฟเฟ่นะครับปลาของเรานะครับ มีทุกหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ออกได้หมดนะครับ นะ มีตั้งแต่ปลานิลปลานิลนี่มีตั้งแต่ไซส์ปลาเค็มยัง ยันปลา โบ้นะครับ ถึงสองโลสามโลนะครับ นะ ที่เคยปล่อยลงไว้นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกปลายี่สกนะครับ เป็นปลายี่สกเป็นปลาตะเพียน นะครับปลาหมอชุมพรนะครับ นะแต่ผมจะปล่อยแต่ละอย่างนี่คือ จะเป็นของที่มันหายากๆนะครับ แล้วก็เป็นไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ นะ แล้วก็จะเป็นพวกปลาหนังก็จะเป็นปลาบึกปลาสวายนะครับ แล้วก็มีปลาช่อนปลากระพงนะครับ แล้วก็มีปลาจีนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ ที่นานาได้มาแล้วก็ได้สัมผัสกันไปนะครับจะเป็นปลารับแขกโดยเฉพาะเลยนะปลาจีนนี่นะครับ นะครับ ยี่สกก็มีตั้งแต่ไซส์ เอ่อห้าขีดหกขีดถึง สี่ห้ากิโลนะครับ ที่เคยเจอกันนะครับ นะ นะบ่อตกปลาตรงนี้นะครับนะบ่อบุฟเฟ่นะครับค่าคันหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นะครับ ก็ นั่นแหละก็คือจุดประสงค์ของผมก็คือ ให้นานะได้มาพักผ่อนกันนะ ให้นานะได้มาพักผ่อนกันในค่าคันหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับนะ แล้วก็ไม่ต้อง เครียดกังวลอะไรกันนะครับว่าหนึ่งร้อยบาทก็คือ คงไม่ต้องเครียดกันแล้วเนาะเพราะว่าอันนี้ก็คือ <laughs> เป็นบุฟเฟ่นะครับ เป็นบุฟเฟ่นะครับ นะได้เท่าไหร่ออกได้หมดนะฮะ นะครับจะตกแนวไหนก็ได้นะครับทั้ง ชิงหลิวสปิวตะกร้อตะกร้อขอไว้อย่างหนึ่งคือเป็นตะกร้อเม็ดโฟมเท่านั้นนะครับนะแล้วก็เป็น ไอ้ตะกร้อตะคัดไม่เอานะเรามาตกปลานะครับเราไม่ได้มาดักตะคัดกันนะครับ นะแล้วก็สามทางนะครับขอยกเว้นไว้อีกนะครับ นะเราตกปลาเราไม่ได้มาเกี่ยวปลานะครับ นะเราไม่ได้มากระชากปลาอย่างนี้ไม่เอานะนะครับสามทางนะครับ
แล้วแล้วข้างหลังเป็นไงครับเนี่ยข้างหลังนี้
ก็ในวัน อ่าแล้วก็เป็นบ่อด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีเป็นบ่อที่ผมทำไว้ก็จะเป็นบ่อแข่งนะครับเป็นบ่อแข่งโดยรวมนะครับก็คือจะมีปลาสารพัดเลยนะครับเป็นบ่อ
คืออะไร
monster เลยนะครับ ตั้งใจทำมาไว้เพื่อให้นานานะครับได้มา เอ่อ test คันนะ test อุปกรณ์กันนะครับอยากทำคลิปทำ YouTube ทำช่องอะไรนะครับก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้หรือว่า จะรวมตัวกันนะครับมาจัด แข่งนะครับเดี๋ยวผมเป็นกรรมการให้นะครับกิโลมีนะครับก็ ค่าคันนะครับก็ในวันปกติธรรมดาตกเล่นนะครับก็จะอยู่ที่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับนะครับ ก็อยู่ที่คันละห้าสิบบาทนะครับใช้เบ็ดแค่หนึ่งขอนะครับสำหรับบ่อแข่งบ่อตกเล่นนะครับ
อืม
ให้ใช้ได้แค่เบ็ดแค่ตัวหนึ่งขอเท่านั้นนะครับ แล้วก็ให้ตกเป็น รับเป็นตะหลิวชิงหลิวสปิวเท่านั้นนะครับตะกร้อนี่ยังไม่เปิดให้ตกนะครับเพราะว่าบ่อเราเล็กนะครับแล้วก็ เอ่อเคยเปิดแล้วทีนี้มันเกิดการ เหยื่อมันลงเยอะเกินนะครับแล้วมันก็จะทำให้น้ำเสียนะดูแลยากนะครับ นะเพราะปลาบางชนิดนะครับมัน เอ่อใช้ได้มันกิน บางอย่างมันกินได้แค่ลำนะครับ กินได้แค่ลำขาวทั่วไปแล้วก็เป็นพวกหัวหาร ขนมปังนะครับที่ให้นำเอามาใช้นะครับ นอกนั้นก็คือไม่ไม่ได้ให้เอานำเข้ามานะครับยิ่งเป็น เหยื่อสดนะครับ ห้ามเลยนะครับห้ามเลยนะครับเหยื่อสดนี่ห้ามเลยนะ นะเบ็ดขอเดียวเท่านั้นนะครับนะครับ ก็ โดยรวมก็คือใครอยากมานั่งเล่นนะครับก็ มาได้ครับก็ตอนนี้ก็คือได้เป็นหลิวสปิวนะครับแล้วก็ปลาในบ่อก็คือสารพัดเลยบอกเลยสารพัดจริงๆนะครับ มีอะไรที่มันเป็นปลาน้ำจืดที่มันอยู่ได้นะครับก็คือ อยู่ในนี้หมดนะฮะแล้วก็จะเป็นมีปลาทะเลด้วยนะมีปลาขมงด้วยนะครับปลานี่ปลากระพงแดงนะครับ นะเป็นพวกตระกูลปลาน้ำก่อยที่มันเขาเอามา ทางปลาสวยงามนะเขาเอามาปรับน้ำ
เนี่ยโดนแล้ว น้องโดนแล้ว
อ่านี่ครับดูแล้วนะครับบ่อด้านบ่อบุฟเฟ่นะครับ น้าเพิ่งมานะครับน้าแกเพิ่งมานะ
เพิ่งมาเลยครับเนี่ย
นะเพิ่งมานะไม่ถึงยี่สิบนาทีเลยนะครับโดนแล้วนะฮะ นะครับ อันนี้คือโดนแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวมาดูไซส์กันนะครับไปดูไซส์กันครับไป อ่ะนี่นะเก็บภาพไว้นะครับก็ต่อจากเมื่อกี้นะครับ ต่อจากเมื่อกี้นะนี่นะเรายังอยู่ที่นะจุด บ่อตกปลานะครับเจมารีนุ่งไทยสี่นะนะบ่อรูปตัว L นะครับ ที่เป็นเปิดให้บุฟเฟ่นะครับ นั่นมาแล้วฮะ ไปดูกันครับ ไปดูไซส์กันใกล้ๆนะฮะ
ครับผมไป
เดินเข้าไปเลยเดินมาเลย นะครับ ในค่าคันหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นะก็ดูไซส์เอาเองนะครับ อาทิตย์นี้สองอาทิตย์นี้นะครับ จะเติมถี่และเติมบ่อยนะครับ ปลาก็จะมีหลากหลายนะฮะดูครับตัวที่สวยเลี่ยงๆกันไปเลยนะครับ
เดี๋ยวมั่งครับเดี๋ยวมั่ง
อันนี้น่าจะเป็นปลาที่ชุดแรกๆที่ปล่อยไปเลยนะครับ
ขอบคุณครับนะขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็สวัสดียามเย็นนะครับพี่น้องนักตกปลาทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ก็ ตัวนี้ผมมาลองตกที่ บ่อตกเล่นนะค่าคันห้าสิบบาท มาลอง action คันครับมาลองเหยื่อลอง action คัน แต่ก็เหมือนเดิมครับ ไม่เน้นปลาครับช่องนี้เน้นเฮฮาแล้วก็สาระนิดหน่อย ตอนนี้ผมเจอ pro player อยู่สองท่านนะครับเป็นเป็นน้อง น่าจะเป็นน้องใหม่ในวงการแต่ว่าเขาบอกว่าเขาตกปลามานานแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปลองสัมภาษณ์เขาดูนะว่าเขา มีลีลายังไงบ้างสักครู่นะอ่ะสวัสดีครับน้องๆน้องชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
สวัสดีครับผมชื่อเบสครับ
สวัสดีครับผมชื่อคิวครับ
เราเราเราตกปลามานานแค่ไหนแล้วครับเนี่ย
ประมาณ สามปีสี่ปีได้แล้วครับ
อืมโดยมากเราตกอะไรครับเนี่ย
ตกทุกแนวครับไม่ใช่ว่าก็ ผมว่าก็จะเน้นช่วงนี้ก็จะเน้นเป็นพวกหน้าดินแล้วก็ชิงหลิวนะครับ
เรามาถูกทางแล้วครับพี่น้อง เรามาเจอ สองหนุ่ม รุ่นใหม่ไฟแรงนะผมว่าอนาคตเข้าไปได้ไกลแน่นอน ตอนนี้เราตกเป็นแบบไหนเอ่ยพอจะบอกพี่ได้ไหม
เป็น ตัวนี้ผมเล่นลังครับ
ตกหลังหนึ่งตะขอใช่ไหม
ตะขอ
อ๋อแล้วอีกคนใช้อะไรครับตกอะไรครับ ตก
ล้างเหมือนกันครับ
อ๋อหลังเหมือนกัน เป็นไงอาการลังเข้าดีไหมครับ
ก็เข้าดีครับแต่วัดก็วัดไม่ค่อยอยู่กัน
อ๋อ
เพิ่งเพิ่งหัดเล่นครับ
โอเคครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก ผมรู้สึกดีมากเลยเวลาเห็นคนรุ่นน้อยๆอายุน้อยๆแบบเนี้ย มาตกปลาเนี่ยผมเป็นอะไรที่รักมากเลย ไม่มีตังค์ให้นะก็คือ
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> มามาพูดคุยกันเป็นสาระ และความบันเทิง มีการวัดโชว์ด้วย ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีปลาให้ดู มีแต่บรรยากาศสวยๆเหมือนเดิม ขาตั้งกล้องไม่ได้เอามาครับรีบเมื่อเช้ารีบรีบมาก ก็คือถ่ายจากทำจากมือถือเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ location ใหม่แค่นั้นเอง สวัสดีครับ